จากตำนานโบราณของประเทศอินเดียกล่าวว่าผลอินเดียนกูสเบอร์ี่หรือมะขามป้อมสายพันธุ์อินเดียเป็นพืชที่เกิดขึ้นชนิดแรกในจักรวาลและถูกนำมาใช้ในทางการแพทย์อายุรเวทมานานกว่า3,000ปีผลอินเดียนกูสเบอร์ี่มีส่วนประกอบของวิตามินแร่ธาตุและสารองค์ประกอบสำคัญมากมายอาทิสารแทนนินโพลีฟินอลเป็นต้น สรรพคุณที่สำคัญของอินเดียนกูสเบอร์รี่จะช่วยดูแลสุขภาพองค์รวมปรับการสมดุลของร่างกายรวมไปถึงดูแลสมดุลน,น้ำตาลและไขมันในเลือดอีกด้วยจากตำนานอายุรเวทได้ถูกส่งต่อมาในยุคปัจจุบันผ่านการพัฒนาวิจัยจนมาเป็นผงสกัดมะขามป้อมอินเดียที่เป็นสารสกัดเข้มข้นกว่าผลสดถึง20เท่านำเข้าจากสหรัฐอเมริกา และได้รับการจดสิทธิบัตรถึง8ฉบับที่สำคัญยังปราศจากสารเคมีสารก่อบภูมิแพ้และสารตกแต่งพนันธุกรรม non-GMO ผงสกัดมะขามป้อมอินเดียช่วยดูแลสุขภาพองค์รวมอินเดียนกูสเปอรตัดหวานตัดมันต่อชีวิต